มาถ่ายกล้วยหักมุกนวลนะจ๊ะ หักมุกนวลเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ผิวนวลๆอันนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ ตัดดีไหมเอ่ย เดี๋ยวตัดหรือไม่ตัดดี อาจจะตัด เดี๋ยวค่อยมาตัดนะคะ ไม่มีมีดมา หักมุกนวลค่ะ ประมาณนี้ ใครที่ไม่เคยเห็นผิวเขานวลๆสวยๆ ตัดปีอะไรก็ยังไม่แก่สักทีก็เลยไม่อยากจะตัด เนี่ยค่ะ กลัวตัดไปแล้วไม่แก่เสียดาย ไม่อร่อย มันก็จะเหี่ยวแห้งไปก่อน ต้นแบบนี้นะคะ ลักษณะต้นหักมุก กล้วยหักมุกจะเป็นต้นที่แข็งแรงมาก ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ตรงนี้ ที่ตรงนี้น้ำไม่ถึงนะคะ แถมเป็นดินหินด้วย ก็ทนทานพอกันกับใบมะกรูดนะคะ อยู่ได้ มีเวลามาสางช่วยนางเลย หักมุก สองกอนี้ หนึ่งกอนี้ สองกอนี้นะคะ ลักษณะกล้วยหักมุกแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นกล้วยหักมุกนวลหรือหักมุกทองก็ลักษณะต้นคล้ายๆกันค่ะ แข็งแรงทนทาน เครือเหนียวทนทาน ปลูกง่ายไม่ต้องการน้ำสำหรับกล้วยฉาบนี่ค่ะ หักมุกรสชาติก็อร่อยนะคะ กินสุกก็อร่อย ใครที่ยังไม่ชิมหักมุกนวลบ๊ายบาย สวนฉะเชิงเทรา